ดีไซน์ทีวี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ดีไซน์ก็กำลังจะไปเรียนพิเศษนะคะทุกคน
ใช่แล้วนี่ตอนนี้แม่กุ้งกำลังไปส่งดีไซน์ที่โรงเรียนนะทุกคน แล้วก็ไปส่งดีไซน์เสร็จแม่ก็จะไปดูแมว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาแมวมาเลี้ยงใช่ไหมคะดีไซน์ ดีไซน์อยากเลี้ยงแมวสีอะไรคะ
สีครีม
สีครีมเหรอคะ โอ้โห แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเราจะได้แมวสีอะไรนะ ต้องไปหาต้องไปดูก่อนนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวแม่กุ้งไปส่งดีไซน์ที่โรงเรียนเสร็จแล้วนะ แม่กุ้งจะไปดูแมวนะทุกคน แต่ว่าดีไซน์ไม่ได้ไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีแมวสีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน แล้วดีไซน์จะได้แมวสีอะไรมาเลี้ยงนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะ ไป ถึงแล้วนี่นะทุกคน ตอนนี้ถึงโรงเรียนดีไซน์แล้วนะอ่ะโอเค เจอกันบ่ายสามค่ะ บ๊ายบาย นี่ทุกคนแม่กุ้งก็มาส่งดีไซน์เรียนพิเศษที่โรงเรียนแล้วนะ นี่ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฟาร์มแมวค่ะ
ตัวนี้
อันนี้นะทุกคนตอนนี้แม่กุ้งก็มาถึงแล้วนะคะ นี่พี่เกลลี่ก็มาแล้ว นี่น้องธันวาธันวาเลือกยัง
นั่นแหละ
ธันวาตอนไหนครับ
ฉันจะเข้า
อ๋อให้แม่กุ้งเข้าไปเหรอ โอเคโอเคนี่
น้องบอกว่าอยากไปด้วย
เกลมาเลือกแล้วนะทุกคน วันนี้ดีไซน์ไม่ได้มาเพราะว่าดีไซน์ไปเรียนพิเศษนะ อ่ะ ไหนมาดูกัน โอ้เยอะมากเลย หนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ยเจ็ดตัวเจ็ดตัวเหรอคะใช่ไหม
ปล่อยปล่อยปล่อย ใช่ค่ะมีเจ็ดตัวแล้วก็จะมีตัวจิ๋วนู่นอีกตัวหนึ่ง
เจ็ดตัว
มันกำลังเกิด
อ๋อ
กำลังเพิ่งเกิด
<laughs> ธันวาตัวไหน เฮ้ยน่ารักอ่ะ
นะคะ อ่าใช่ค่ะ ยกเว้นตัวนี้ตัวผู้ตัวเดียว
อืม
อันนี้เขากำลังท้องอยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดตัวผู้ก็น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณสี่
เล่นกัน
สี่จุดห้าถึงบางตัวก็หกเจ็ดโลก็มี
เล่นกันเหรอ น่ารักจังเลย
น้อง <laughs> น้องนี่ไง
ไม่ตื่นตัวดิ
นี่สองตัวเลยเหรออุ้ยนี่กินนมอยู่
หิวมาก
นี่ กินนมเขากินนมทุกคน เนี่ย นี่พี่เกลเลือกแล้วใช่ไหมคะ ไหนขอดูหน้าน้องหน่อยสิพี่เกลตัวนี้เหรอ น่ารักจังเลยหูพับด้วย ว้าว
ไม่โยกกลับนะ
แต่วันนี้ยังไม่ได้เอากลับใช่ไหมคะพี่เกล
ใช่
เดี๋ยวมารับอีกทีหนึ่งเนาะนี่อันนี้ของพี่เกลนะทุกคน
แม่กุ้งจองเร็ว
<laughs> วันนี้แม่กุ้งมาดูเซิร์ฟเซิร์ฟ เดี๋ยวต้องให้ดีไซน์เลือกอีกทีหนึ่งนะ ไม่รู้ดีไซน์จะชอบแบบไหนดีไซน์บอกเดี๋ยวก็สีครีมเดี๋ยวก็สีขาว
ๆว้าย
น่ารักจังเลย
จองเลย
อ้วนตุ๊บเลยอ่ะอ้วนเหมือนเจ้าของเลยพี่เกล
เหมาะมากเลย อยู่กับเจ้าของ
<laughs>